สบายดีพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องสถานีหมอลำอีสานรายการคุยข่าวหมอลำโดยแม่ยายหันเมืองยโสคุยข่าวสบายสบายสไตล์คนฟังลำพี่น้อง มื้อนี้จะมาอัปเดตข่าวล่าสุดในวงการหมอลำประเด็นของพระเอกหมอลำเน็ตไอดอลอีกคนหนึ่งพี่น้องที่ประกาศอำลาเวทีหมอลำคณะอีสานนครศิลป์แล้วเตรียมย้ายไปสังกัดหมอลำคณะใหม่ สิออกทางไหนวาสันวา นั่นก็คือพระเอกนุกเกอร์กฤษกรพี่น้อง พระเอกหมอลำเมืองกาฬสินธุ์พี่น้องเนาะพระเอกหมอลำเมืองกาฬสินธุ์แต่ว่าไปเรียนอยู่อุบลพี่น้องแล้วก็ไปสังกัดหมอลำคณะรัตนศิลป์คณะแรกเลย แล้วก็ย้ายไปอยู่เสียงอีสาน แล้วก็มาอยู่อีสานนครศิลป์ แต่ว่า เบิ่งก่อนว่าพระเอกนุกเกอร์โพสต์ข้อความว่าอย่างไงวันนี้พี่น้องพระเอกนุกเกอร์กฤษกรพี่น้องได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวประกาศอำลาเวทีหมอลำคณะอีสานนครศิลป์ในช่วง กลางวันที่ผ่านมาในช่วงเย็นที่ผ่านมาพี่น้องในช่วงเย็นที่ผ่านมาพระเอกนุกเกอร์กฤษกรได้โพสต์บอกว่าสวัสดีครับทุกคนผมต้องขอขอบพระคุณเฮียหน่อยบอสโนตหลายๆเด้อครับที่ให้โอกาสผมมาเป็นส่วนหนึ่งในองค์กร ผมขออนุญาตประกาศลาลงจากหมอลำอีสานนครศิลป์นะครับ ผมยังรักและเคารพผู้บริหารเสมอมาที่ทำให้ผมได้มีชื่อเสียงรู้จักพี่น้องแฟนเพลง FC มากขึ้น เก่าไปใหม่มาเป็นเรื่องปกตินะครับวงการหมอลำแคบมากอย่างไรก็ต้องได้เจอได้ร่วมงานกันอีกอยู่ดีครับแต่สุดท้ายแล้วหมอลำทุกคน อาชีพเดียวกันรักกันเข้าใจและมีใจรักที่จะสร้างสรรค์ผลงานความม่วนวสันวาให้กับพี่น้องด้วยใจตลอดวสันวาขอแค่พี่น้องแฟนหมอลำยังอยู่เคียงข้างเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันครับ ขอให้ทุกคนเข้าใจผมนะครับเหตุผล หน้างานของชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางอย่างพูดได้บางอย่างพูดไม่ได้ผมเป็นบุคคลสาธารณะต้องทำตัวให้เป็นกลางและตรงไปตรงมาที่สุดฮักแพงเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ผมแบบนี้ตลอดไปเด้อมาสันวานุกเกอร์กฤษกรซึ่งเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งที่มีความสามารถเนาะพี่น้องเนาะเคยสังกัดหมอลำคณะรัตนศิลป์รัตนศิลป์เป็นคณะแรกที่พระเอกนุกเกอร์ไปสังกัดไปเรียนร้องเรียนลำยูหันพี่น้องเป็นลูกศิษย์ลูกหาของรัตนศิลป์จากนั้นก็ย้ายไปสังกัดหมอลำคณะเสียงอีสานในช่วงโควิดวังหันพี่น้อง ในช่วงที่เฮียหน่อยไปทำเสียงอีสานจากนั้นปั๊บเฮียหน่อยมาเฮ็ดอีสานนครศิลป์มาตั้งวงแยกตัวออกจากอีสานมาตั้งวงอีสานนครศิลป์นุกเกอร์กฤษกรก็ตามมาแต่ว่าก่อนหน้านั้นมีข่าวนี่พี่น้องมีข่าวเหมือนกันว่านุกเกอร์ออกจากเสียงอีสานแล้วนุกเกอร์จะไปไหนมาสั่นว่าหลายคณะเด้ก่อนที่จะย้ายไปอยู่เสียงอีสานมีหันเคยไปสัมผัสพูดคุยกับพระเอกนุกเกอร์กฤษกร ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เพิ่นพี่น้อง ตอนนั้นก็มีข่าวขึ้นว่าจะย้ายมาอยู่คณะ หมอลำใจเกินร้อยบ่ว่าสั่นว่าเนี่ยพี่น้องมีข่าวอีกแล้ว เห็นพระประแดงโปรโมชั่นแชร์โพสต์นู่นนี่นั่น แชร์โพสต์บอกว่านุกเกอร์หมอลำใจเกินร้อยว่าสันว่าก็มาลุ้นกันว่าพระเอกนุกเกอร์จะไปสังกัดหมอลำคณะไหนแต่หัวหน้าบอยหมอลำใจเกินร้อยก็โพสต์แล้วว่ามีพระเอกเบิงหัวหน้าบอยโพสต์ว่าจังไหนแป๊บนึงเด้อ หัวหน้าบอยเนี่ยโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวอันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะเดาพี่น้องเดามาเดาซอยกัน <laughs> เดาช่วยกันว่าจะจริงหรือไม่มีพระเอกใหม่มาสมัครหน้าตาดีและเป็นคนและเป็นที่คุ้นเคยว่าสันว่าเอามาลุ้นกันว่าพระเอกนุกเกอร์จะย้ายไปสังกัดหมอลำคณะไหนจะเป็นหมอลำใจเกินร้อยเหมือนที่คนคาดเดาคาดคะเนหรือลุ้นหรือเปล่าพระเอกนุกเกอร์กฤษกรนะพี่น้องเนาะเริ่มต้นชีวิตในวงการหมอลำจากรัตนศิลป์แล้วไปเสียงอีสานมาอีสานนครศิลป์แล้วสิย้ายไปสังกัดคณะใดก็ต้องรอลุ้นรอติดตาม ไม่หันกระดาษบ่ถือพี่น้องแต่ว่าเห็น มันประจวบกันพอดีเดี๋ยวช่วงเวลาโพสต์ใกล้เคียงกันหรือเปล่า1 วัน 1 วันก็ เมื่อวานหรือเปล่าเมื่อวานนี้หรือเปล่าที่หัวหน้าบอยได้โพสต์แต่ว่าเมื่อนี้พระเอกนุกเกอร์กฤษกรโพสต์ก็แสดงว่า นั่นแหละเอาลุ้นกันแล้วกันพี่น้องลุ้นกันแล้วกันว่าพระเอกนุกเกอร์กฤษกรจะย้ายไปสังกัดหมอลำคณะไหนหลังจากประกาศอำลาเวทีหมอลำคณะอีสานหมอลำอีสานนครศิลป์หมอลำน้องใหม่หมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่พี่น้องถือว่าเป็นหมอลำปีแรกก็แล้วกันที่ศิลปินหลายคนที่เขามาสังกัดนะเนาะขอบคุณพี่น้องอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดถูกใจกด Subscribe ช่อง YouTube สถานีหมอลำไม่หันเมโซก็จะเอาข่าวมาเล่าสู่กันฟัง ทุกวันค่ะ ติดตามทุกคลิปนะพี่น้องเด้อ